ครูตักอะแกล้งจน ตัวเองอะรวยมีเงินไม่รู้กี่สิบล้าน ก่อนอะใช้ Air Max แต่เดี๋ยวนี้มาใช้20 ปอนด์เพราะหลังจากคบน้องแชมป์ ครูตักเลิก พี่ตัก
ฮัลโหลว่าไง
กำลังออกไปแล้วแม่
โอ้ทำไมฉ่ำสวยหวานแล้ววันที่ไปงานก็ไม่ได้แต่งอย่าง
แต่งนะแม่ วันนี้แม่ต้องแต่งนะแม่
กำลังแต่งอยู่พอดีเลย โอ้ยดีเธอมาเพราะอยากไปกินมาก
โอเค ก็ดูผัวหนูสิกวนมาก อีตอนแรกก็บอกว่าเอออยู่ๆจะไอ้นี่ก็ไอ้นี่เลย พี่ตักดู บรรยากาศเห็นไหม
ๆถ้าพูดถึงแดดแต่แชมป์ว่าสวยไหมแต่สวยนะ
สวยสวยถ้ามีแดดพี่ตั๊กเดี๋ยวหนูขึ้นรถกันนะ เจอกันนะ
ได้ได้ไว้เดี๋ยวมากัน
โอเคสวัสดีค่ะ นี่ค่ะหน้าโรงแรมอะ The Marine Hotel Llandudno นะคะ Llandudno อ่ะ เอาลูกขึ้นไปไปหาป้าตั๊ก วันนี้แดดไม่มีเลยที่รัก มันมาแล้วมันไปนั่งข้างพ่อมันแล้ว เด็กนั่งข้างหลัง เด็กนั่งหน้าไม่ได้
สำหรับการเดินทางไปบ้านของอาจารย์ตั๊กกันนะคะท่านผู้ชม ก็จะใช้เวลาขับรถจากลอนดอนนะคะ ไปยังประเทศเวลส์ซึ่งคุณครูตักอยู่ทางด้านเหนือของประเทศเวลส์ใช้เวลาทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ นั่งขับรถกันตูดเปียกเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ กว่าจะถึงบ้านคุณครูตักนะ เพราะว่าเธออยู่ทางตอนเหนือของประเทศเวลส์นะคะ ประเทศเวลส์ก็คือหนึ่งในประเทศที่อยู่ในสหราชอาณาจักรอันได้แก่สกอตแลนด์นะคะ เวลส์ นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ แล้วก็อิงแลนด์ค่ะ ประกอบรวมตัวกันเป็นสหราชอาณาจักร United Kingdom นะคะสำหรับคนที่ถามมานะจ๊ะเดี๋ยวเข้าไปหา ครูตักกัน นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากดีใจที่จะได้เจอคุณครูตักพักกีนะคะ
7 hours later.
ถึงกันแล้วจ้ะ พระราชวังของครูตัก พักกีนะแม
ส่วยอะพี่ตัก ลม บ้านสวยอะพี่ตัก พรมพรมนี่ใหม่เนาะ The New House กระเทย อันนี้พี่ตัก
เดี๋ยวพี่เอาข้าวให้
อันนี้เอามาฝาก
โอ้ยขอบคุณมาก
Okay. <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะแม
เดี๋ยว่กระเทยก็ต้องเอาขนมมาให้ไปกินโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
อ้ายอะไรเอาอะไรของป้าตัก โอเค ขโมยของป้าตักไม่ได้นะ <laughs> ขโมยของป้าตักไม่ได้นะ
เพิ่งซื้อมาไว้เตรียมวันคริสต์มาส
โอ้หนูดูบ้านหน่อยดูบ้านหน่อยสวยอะพี่ตักมีเตาผิงอุ้ยชอบจังเลยเทียนหอมถอดรองเท้ากันเนาะ
สวยไหม ถอดไว้ตรงนี้ก็ได้
ชอบจังเลยบ้านใหม่หลังนี้ คือมันบ้านเก่ามันไม่ได้มีพรมใช่ไหม
หิวไหมอ่ะ
Are you hungry, babe?
กินก่อนแล้วเราเข้าไปเอาชาเขียว
You want to go at the back, okay?
ให้นาง
Oh my God,
ให้นางกัดได้
Nick.
She can no she can bite that's fine โอเค
Oh.
เดี๋ยวพี่ทำข้าวกับหมูให้ก่อน
อุ้ยดูครัวสวยมากเลย nice เนาะ
แต่ว่าค่อยไปกิน a little bit of rice
No, I've eaten, thank you.
นางไม่เอานะเราก็เอาของเราเดี๋ยวเราค่อยไป สวยอ่ะชอบจังเลยอันนี้
ชอบไหม
นี่ครัวเนาะสวยเนาะแบบเนาะอะไรอะไร this house น่าอยู่กับบ้านที่แล้วอีกพี่ตา
ใช่ เธอไม่ต้องเอาข้าวเยอะเนาะ
ไม่ต้องเอาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปนี่กัน เฮ้ยโทนี่ Oh, you back. How's doctor?
Yeah, I just have to give some blood.
Oh, you have to give the blood.
Yeah.
Oh, I saw that you
Blood donation.
No, blood samples.
blood check.
Blood sample.
You want some coffee very warm?
Yes, please.
<laughs> Should we get him go on the back, baby? He can be running around.
Can you get him in the back?
Yeah.
Can he allow to go on the back?
Get a cake. แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเอาชาเขียว
ได้ไหมอุ้ยไหนดูสิครูตักทำอะไรนี่
นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับขนม
อ่ะไหนรีวิวหน่อยแม่รีวิวหน่อย
กระเทยก็บุญให้โมจิกันไป
<laughs> ไม่รู้ว่าเค้กมันอร่อยเปล่าเค้กอันนี้
Do you want to try some?
จาก วันนั้นไปเอามา จากฮารอด
No, I've eaten.
อ่าโอเค
ก็ทีอันนี้ทีจาก ไม่ต้องเยอะนะพี่ตักเพราะว่าเดี๋ยวเราไปกินกันอีกอ่ะแม่
ได้ค่ะ
Good boy.
อันนี้เดี๋ยวแค่ชิมนะคะเพื่อนๆนี่มาถึงบ้านครูตักแล้วเราก็ต้องมาชิมหมูหวานนางทำไว้
เดี๋ยวนะ พี่ไม่มั่นใจว่ามันร้อนไหม
คือเมื่อวานน่ะหนูจะไปกินร้านไทยแต่ว่าพอหนู search ดูแล้วหนูตกกระจายว่ารีวิวเนี่ยแย่มากพี่ตัก
อืม
ก็เลยไม่กล้าไปกิน
ผัดไทยไม่อร่อย เวลาพี่ไปพี่จะชอบกินผัดไทยก่อน
หรอ
อ่าถ้าเธอจะเอาเพิ่มค่อยบอกพี่
ไม่ต้องเยอะแม่ไม่ต้องเยอะพี่ตัก
เอาซ้ำไหมหรือจะช้อน
ช้อนดี กว่า
I get a day off after that.
อ่ะเธอไปนั่งกินห้องนั้นก่อน
Hey? I get to take a
เลย
กระเทยมานั่งกินมาชิมเดี๋ยวไปชิม
day off after.
I've never had a couple of
นี่นะคะบ้านใหม่ครูตัก
Okay.
ดูสิมุมน่ารักน่ารักท่านผู้ชมค่ะพี่ตักชอบจังเลยอ่ะบ้านใหม่เก๋จังอ่ะ เออมันดูดีกว่าแล้วอีกอย่างของมันไม่ได้เยอะไง แล้วมุมนั่งก็น่ารักด้วยอ่ะ
แน่ใจนะว่าผัวเธอไม่อยากได้
ไม่อยากได้ ก็เดี๋ยวเราไปกินไงฝรั่งเขาก็เหมือนโทนี่อ่ะเขาก็ไม่มากินอาหารไทยเช้าๆไหมล่ะ
ผัวฉันกินค่ะ
หรอ
โดนเมียละลายพฤติกรรม
เดี๋ยวนางก็ค่อยไปกินที่ลิเวอร์พูลทีเดียว
หมูหวาน
เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนพะโล้
ใช่พี่ทำเหมือนพะโล้
นึกถึงไข่พะโล้
หมูหวานพะโล้คือทำแบบว่าให้ฝรั่งกินได้อ่ะ
คือรสชาติพะโล้เลยแหละพี่ตักใส่เครื่องพะโล้เหรอ
มา
ทำไมมันถึงออกเป็นพะโล้
ใส่ cinnamon
cinnamon ก็คือเหมือนเครื่องพะโล้ไหมล่ะ
เอา cinnamon แล้วก็ อะไร
Do you have sugar, Tom?
star
No, thank you.
ที่มันเป็นแฉกอ่ะนะแฉก
อืมก็เครื่องพะโล้ไง
เครื่องพะโล้เครื่องพะโล้มันจะมีเยอะกว่านั้นแต่พี่ใส่แค่สองผง
ใช่ อืม
ผัดหมูกับน้ำตาลก่อน หมูน้ำมันน้ำตาล
จึงมากแม่ ตอนแรกว่าจะพาทอมไปกินร้านไทยแต่ว่าเมื่อคืนพออ่านรีวิวแล้ว ก็เลยพักก่อน
No, the Thai restaurant is not nice there.
No, you got bad review.
Bad review and TripAdvisor ก็เลยไม่ไป
เออแต่ของตาปอมสวยดีแล้ววันนั้นทำไมเราไปแล้วเรา <laughs> วันนั้นก็เป็นลนลานไง
วันนั้นลนลานมากแม่ครั้งแรกของชีวิตในลอนดอน นี่เราต้องจึ้งนะแม่วันนี้เราต้องจึ้ง
The weather is okay today, not too bad.
Mm, not bad at all.
It's a long drive from Llandudno to here, you think? No.
You think it's wrong down เหรอ
14 minutes.
No, not too long.
อ่ะ
3 kilometers now.
อ่ะ
นางเป็นอะไร
นางอ้อนนางอ้อนนางทอม
Look like he seek attention from you all the time.
Yeah.
และของป้าตักนะ I can eat all the time พี่ตัก
I know you can.
ที่นี้ก็สวยดี
อืม
โอปอเหรอ มันคือ
Moonstone
Moonstone.
อืม
มุกดา
What's Mukta?
Moonstone
Hope they're not gonna be another lockdown ดูข่าวอะ
I hope not.
คือจะมาซีเรียสอะไรกับเรื่องการที่ยอดคนติดเชื้อตราบใดที่คนแบบไม่ได้เป็นอะไรมาก
อ๋อ
เอาเพิ่มอีกไหม
จึง เดี๋ยวเราก็ไปกินกันอีกพี่ตัก
ก็โออยู่นะไม่ได้แย่มาก
อย่าหาทำ อร่อยอร่อยได้เลย
ตอนนี้จอมให้พี่ทำมันจะไปให้เพื่อน
หน่อย ฝีมือตัวเองจึ้งๆมากวันนี้มาไกล วันนี้คุณตักแต่งตัวเรียบร้อยจังเลย
มาค่ะสมกับเป็นครูบาอาจารย์
ที่ท่านประทานความร้านมาให้
No,
Is it nice? อาหารป้าตักอร่อยไหมลูก ยำยำเหรอหมูหวานป้าตักยำยำเหรอ ยำยำเหรอลูกหมูหวานป้าตักยำยำ
Yes, okay, I was going to kitchen.
Same. Same good.
หมูหวานป้าตักยำยำ เอากี้บอก
เอานั่งกินแล้วเหรอ
เอากี้กินแล้ว
นางเคยอ้วกไหม
เอากี้เหรอ
Did Augie vomit before?
Vomiting?
เฮ้ย
Yes, he had
It has done, yeah.
in the past. หมาพี่ตักอ้วกเหรอ
ไม่ Have a drink.
เมื่อกี้ไปสำรวจหลังบ้านแล้วแม่
โอ้ลืมแล้ว
ให้นางอ๋อนางกินเหรอ
ลืมไป
ไหนดูข้างบนบ้านหน่อยสิ
ปะ
ทัวร์พาทัวร์หน่อย
มา
ดูทัวร์นะคะ มาดูทัวร์บ้านครูตักมาถึงที่นี่แล้วนะคะ เริ่มจากตรงนี้ carpet นี่ก็เขาปูใหม่เลยเนาะพี่ตักเนาะ
เขาปูทางบ้านอยู่แล้ว
เราชอบมากเลยคือเขาเลือกสีที่แบบว่าเป็นสีเนี้ย trendy มาก แล้วขับ tiles ด้วยนะคะ นี่ห้องนอนนี่นะคะ กระเป๋าคู่ใจของครูตัก Givenchy แล้วก็ Dolce Gabbana นะคะ
กระเป๋า shopping bag ธรรมดาไม่ได้บ้าแบรนด์เนมแล้วค่ะเดี๋ยวนี้
อะไรครูตักไหนบอกว่ามี Hermès อยู่ไม่ใช่หรอ
ไม่มีค่ะขายไปหมดแล้ว
ครูตักอะแกล้งจน ตัวเองอะรวยมีเงินไม่รู้กี่สิบล้าน
แกง
<laughs> นี่ค่ะครูตักอะชอบแกล้งจน
อยู่อย่างพอเพียงค่ะไม่ใช้อะไรไม่ได้มี
ตามหลักอะไรตามหลักพอเพียงเหรอครู
ไม่ได้มีน้ำหอมเป็นเกือบ50 ขวดเหมือนกันบางคนนะคะ
<laughs> แต่ครูตักมีเงินเป็น10 ล้านนะแม
พักก่อ่นค่ะ10 บาทค่ะ
<laughs>
ไม่ได้10 ปอนด์นะ10 บาท
ครูตักมีเงินเป็น10 ล้านปอนด์นะแม่นะ มาปล้นได้โอ้ดูนี่มุมน้ำหอมมุมเครื่องสำอางนะคะ
มีอยู่แค่นั้นนะคะ
คุณตักต่อค่ะ
มีอยู่แค่นี้ค่ะสองขวด
เอาให้นุ่งให้น้องหมดนะคะ จริงๆแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยเมื่อเช้าเพิ่งใช้นาเบื่อแล้วกำลังจะคิดว่าจะเท กะว่าจะไปตำเอามาทาตาแค่สองสามครั้งแล้วก็เปลี่ยน
พี่ตากใช้แบบว่าครีมดีๆบำรุงดีกว่า
ใช่
น้ำมันธรรมชาติอะไรพวกเนี้ยแบรนด์ธรรมชาติหนูว่า
นี่ช่วยหอมใช่ไหม
โอลิช่วยดีมาก ไหนดูห้องนี้สิคะ
ช่วงนี้พี่เก็บของยังไม่ได้จัด
อ๋อไม่ดูได้อ๋อมีไฟนี่ด้วยเหรอ อะไรตัวอะไรมันมาแล้วตัวอะไรมันมาอ้าวห้องน้ำมี
นี่ห้องน้ำห้องน้ำก็จะเล็ก
ชอบจังเลยอ่ะน่ารักอุ้ยเหมือนอันนี้เลยโรงแรมพี่ตักรู้ไหมว่าโรงแรมสวอยอ่ะเขาก็มีเป็ดไอ้อย่างเนี้ย
ๆแต่ อ้าวเหรอ
เออในห้องน้ำของโรงแรมสวอยโฮเทลในลอนดอนนะคะไปออกกี้เร็ว
ปะ Come down. โอเค come down.
อันนี้เล็กอันนี้เล็กกว่าเดิมใช่ไหมที่อันบ้านเก่ามันมีสามห้องนอนแต่หนูชอบนะโอเคไม่เอาไม่ขึ้นไปที่นอนป้าตักลงไปเลยลงไปเลย
เล็กเล็กกว่าเดิมโอเค come here. โอเค
พอแล้วพอแล้ว
Yeah.
ชอบจังเลย สวยมาก
Yeah, well, that's what I do. Well,
ท่านผู้ชมบ้านใหม่ของครู ตัก
yeah, it's like you already paid for it.
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ สวยๆค่ะพอสวย
นี่ค่ะกระเป๋า20 ปอนด์ค่ะ กระเป๋าที่คุณค่าคู่ควร
ไม่ครูตักอะเดี๋ยวแต่ก่อนอะใช้ Hermès แต่เดี๋ยวนี้มาใช้20 ปอนด์เพราะหลังจากคบน้องแชมป์ครูตักเลิก แต่ก่อนใช้ของแพงเดี๋ยวนี้เลิกค่ะ
เลิก
เดี๋ยวนี้ครูตักเป็น
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะถือแบบนี้เป็นเหมือนกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มาจาก William Morris Gallery นะแม่นะ
อ่าไม่ถูกนะคะ
อุดหนุนแกลเลอรี่
เฮ้ยพี่เพิ่งสังเกตว่าผ้ามันหนานะ
มันไม่พี่ตักก็ซื้อจาก museum ทั่วไปเห็นไหม William Morris Gallery ซื้อจากอุดหนุนแกลเลอรี่
ไม่แล้วใบไม่ใหญ่ ทุกทีพี่
เป็นกระเป๋า canvas กระเป๋า
Did you say Galilee?
แกลเลอรี่ไม่ใช่แกลเลอรี่เท่านี้แกลเลอรี่แกลเลอรี่แกลเลอรี่อ่ะเดี๋ยวเราไปกันแกลเลอรี่แกลเลอรี่ไม่แต่พี่ตั๊กหนูชอบคือว่ามันใส่ได้ของได้จุได้เยอะไงแล้วเวลาเราเลี้ยงหมาเราไปไหนมาไหนแบบเนี้ยเราถ่ายของถ่ายคลิปอย่างเนี้ย
อืม อืม
แล้วหนูชอบลายพี่ตั๊กน่าจะเคยเห็นดีไซน์นี้ William Morris
เห็นเธอเคยพูดอยู่ตอนที่เธอไปดูอะไรสักอย่าง
เออเป็นนักออกแบบเป็นนักออกแบบเป็น activist ด้วยในยุคของวิกตอเรียน
อืม
แล้วหนูก็จะใช้แบบเนี้ยใช้แค่โค้ชธรรมดากระเป๋าโค้ชก็ไม่ได้แพงแม่
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
กระเป๋าแม่ตัก 20จะใส่ได้เหรอหนูลองอ่ะหนูลองสิ
ได้ Cool.
She gonna give it to me. I'm not really sure I'm gonna fit it. เมื่อเช้า
เธอก็ผอมลง
จริงเหรอนี่ซื้อมาจาก
เธอไม่ได้
charity shop 2 ปอนด์เมื่อวาน
เออ สวย ไม่ได้แน่นหรอก เพราะเธอบ่าเล็กกับพี่
What do you think?
ได้ไหม
Pretty well.
ได้
ดูกระจก
แล้วก็เธอไม่เอาเหรอ
อืม ยกแขนสะดวกไหม เดี๋ยวเธอก็ผอมได้อะเออ ใส่ได้เหมือนรูดซิปได้ไหม
ดูได้
เออ ใส่เลย
ไม่แล้วพี่ตากล่ะ ก็เธอไม่เอา
พี่ชอบใส่สั้นๆมันตัวใหญ่สำหรับพี่
เหรอ ขอบคุณค่ะ
ตอนแรกพี่สั่งไซส์ S นะ
เหรอ
สนุกเธอก็ใส่ได้อยู่ S นะ
อันนี้จะของอันนี้เป็นของที่ตักให้
เหมือนอยู่แชมป์สีนี้น่ารัก
เนาะ
บางทีเธอใส่กับสีดำๆเธอ
แล้วก็เธอใส่ยังไงก็เธอรูดสีแหกหมดแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ทำยังไงพี่ตัก กระเทยเป็นคนแบบนี้แหละ
เออใช่ไหม
กระเทยไม่เออเรากระเทยแหกกระเทยทำอะไรหยาบ
อ๋อ นี่
กระเทยฉันมาทำอะไรหยาบ
เออได้แล้ว
นั่นเดี๋ยวค่อยเอาเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ก่อน สวยไหมคะไปเดี๋ยวไปกัน
ชาเขียว
ไปกินชาเขียว ไป
แต่ได้รู้ว่าชาเขียวที่อร่อยเที่ยมัน
ลิปสวยเนาะ
สวย เออเหมือนสุดท้ายแต่งหน้าโทนเนี้ย น่าจะใส่ขนตาปลอมอ่ะสวย
ได้เนาะ หรอ